แบรนด์ Victoria ยืนหนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและรูปร่าง การันตีด้วยรางวัล Beauty Product Award สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา สภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย จัดงานการประกาศรางวัลผลงานธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่น การพัฒนากระบวนการจัดการสู่งานธุรกิจ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม Beauty Product Award สองพันยี่สิบสอง ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนสู่อาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า เพื่อมอบให้กับนักธุรกิจและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจสุขภาพ และความงามอย่างยั่งยืนณโรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในนักธุรกิจและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยบล็อกแป้ง บล็อกไขมัน และดีท็อกซ์ขับของเสียในร่างกาย แบรนด์ Victoria ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพ โดยคุณนิสาวันเจริญอาภรณ์วัฒนา Founder and ซี อี โอ บริษัท เทคอินฟินิตี้ จำกัดผู้ผลิตแบรนด์ Victoria นั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ นิสราวันเจริญอาภรณ์วัฒนาค่ะ
วันนี้มารับรางวัลอะไรยังไงคะ
เอ่อเป็น beauty ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ธุรกิจของเราแบรนด์ของเราได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ สมกับที่แบบเหนื่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามต่อไปตอนเกมถามรบกวนมองแต่กล้องนะคะ
เยอะ อ่ะโอเคค่ะ
ไม่ไม่ต้องหันโอเคโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้อยากให้ช่วยพูดถึงตัวธุรกิจหรือว่าสินค้าที่เราทำสักนิดนึงค่ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
โอเค ธุรกิจนะคะเป็นตัวบล็อก burn ค่ะ สารสกัดจากชาเขียวค่ะ เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือสามารถบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล แล้วก็ไม่มีไม่มีสารเคมี เหมาะกับผู้บริโภคที่ดูแลสุขภาพและรักสุขภาพของตัวเองค่ะ
เรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันคนหันมาสนใจตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ติดกับสถานการณ์โควิดที่เอ่อ work from home ใช่ไหมคะคนก็จะแทบไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ขยับตัวเพราะฉะนั้นการที่มีตัวช่วยที่ดีในการทานบล็อกทาน burn อย่างเงี้ยก็เป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้รูปร่างแล้วก็ร่างกายของผู้บริโภคดีขึ้นค่ะ
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีผลกระทบต่อตัวแบรนด์ตัวสินค้าของเราบ้างไหมคะ
เออไม่มีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกด้วยความที่ทุกๆคนทำงาน work from home ใช่ไหมคะเขาก็จะอยู่บ้านทานข้าวแล้วก็นั่งทำงานทานข้าวแล้วก็นั่งทำงานขยับตัวน้อยมากเพราะฉะนั้นเรื่องของการออกกำลังกายหรือการ burn ไขมันหรือ เอ่อให้เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยจะมีน้อยมากเพราะฉะนั้นการทานบล็อกก่อนอาหารหรือมันจะเข้าไปช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันอย่างที่บอกแล้วก็ burn ไขมันเก่าที่อยู่ในชั้นผิวหนังออกมา ดึงเป็นพลังงานค่ะ
จากที่ผ่านมามีเทคนิคในการบริหารแบรนด์ยังไงบ้างคะที่ทำให้แบรนด์ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมาอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ เราต้องนึกถึงผู้บริโภคเป็นหลักอะค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือน นึกถึงผู้บริโภคให้เป็นเหมือนคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออหยิบยื่นสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้เขาแล้วเขาก็ จะมีการ ตอบรับแล้วก็ซื้อต่อเนื่อง
อืม วางแผนการตลาดหรือว่าการประชาสัมพันธ์ของปีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะสำหรับตัวสินค้าของเรา
เออ ปีนี้กำลังจะมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งออกมานะคะ ต่อผลิตภัณฑ์แรกเป็นบล็อกผลิตภัณฑ์ที่สองจะเป็นไฟเบอร์ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้เรื่องโปรไบโอติกกำลังมา แล้วก็ที่สำคัญไฟเบอร์ของเราอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะออกประมาณ ไม่น่าจะเกินปลายปีหน้าหรือต้น เอ้ยปลายเดือนหน้าหรือต้น ต้นต้นเดือนนะคะ เนี่ยค่ะกำลังจะออกมาก็เลยคาดว่าน่าจะตอบโจทย์ของผู้บริโภคมากขึ้นเพราะว่าสองตัวสามารถช่วยเหลือกัน สามารถทำให้ ร่างกายแล้วก็ผิวพรรณก็ผอมลงสวยขึ้นค่ะ
อย่างนี้จะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายยังไงบ้างคะเน้นไปออฟไลน์ออนไลน์หรือว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายด้วยคะ
เอ่อตอนนี้ยังเป็น ออนไลน์อยู่
อืม
ต่อไปกำลังจะเปิดรับตัวแทนค่ะ
ถ้างั้นรบกวนช่วยฝากช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจสักนิดนึงค่ะ
เอ่อ add ไลน์ Victoria Plus นะคะ V I C T O R I A ค่ะ P L U S ค่ะ ขอบคุณค่ะ